ได้ครับสองนะครับถึงเรื่องยาฆ่าลิโกซินที่าตอบมาก่อนหน้านี้นะครับเราทั้งโดนดักันใช่เจ็บปวดหัวใจมากเลยก็ไปอ่านคอมเมนต์แล oh, cool. oh no. uh ้ว huh. ก oh, ็แบบเนี่ยแบบไม่แปลกใจเลยถ้าคนนี้จะทําผิดอะไรผมแบบคือเอาไงก่อนผมแบบคือถ้าเกิดให้เล่าในเรื่องของส่วนคอนเสิร์ตเลยครับคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ผมไปในฐานะศิลปินที่ ที่ไปเล่นเฉยๆคือหน้าที่ของผมในแง่ของลิขสิทธิ์คือมีหน้าที่แค่ส่งเพลงให้กับทางพาร์เนอร์ที่ญี่ปุ่นเป็นคนจัดการซึ่งก็คือที่เวสตซี์กเพียซึ่งทางทีวีต์ซีกักเพียเนี่ยพอผมเห็นข่าวนี้ผมก็มีการรีชเช็คกับทางเขาซึ่งทางเขาได้ทําถูกความขั้นตอนหมดแล้วซึ่งวิธีการทำของญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้นะครับคือเราส่งเพลงไปขอลิขสิทธิ์กับทางผู้จัดเก็บลิขสิทธิ์แล้วก็เราก็เล่นให้เสร็จแล้วก็จะได้เอกสารางงน,นุนรากคาูปุ่่่นนนซึงงใสวขอ่บอพนนมม่มีโอกาสได้อ่่านแตว่ารู้สึกว่า เหมือนที่พี่เขาลบไปเพราะมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดอะไรงเงี้ยครับแต่ว่าทางในส่วนของผมการทํางานคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นเราทําได้อย่างถูกต้องแล้วแน่นอนครับผมถ้าไปได้ไมครับกับดราม่าที่เกิดขึ้นตกใจตกใจมากครับคือเอ่อเรียกไงดีอ่ะผมชื่นชมเอ่อผมชื่ชมผมชื่นชมพี่พี่เขามากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเล่นเพลงของพี่พี่เขายังมีความสุขตลอดแล้วก็ก็ไม่คิดว่าจะโดนพูดแบบนี้ซึ่งในส่วนตัวเราเราคิดว่ามันน่า เาตเขา้ขเา,า,เเขาใจผิดของพี่บอลทั้เราก็เคลียร์บผมไม่ได้เข้าใจผิดครับเพราะว่าคือวิธีการทำงานของไทยกับญี่ปุ่นจะแตกต่างกันครับซึ่งคอนเสิร์ตนี้จากที่ญี่ปุ่นผมก็เลยใช้วิธีการขอ,ขอลิขสิทธิ์แบบญี่ปุ่นแต่ว่าที่พี่บอลโพสถึองอาจจะเป็นวิธีการทำงานแบบไทยมากกว่ามีการได้ติดต่อหรือไปพูดคุยกับพี่บอลใ,ใช่ไหมครัจริงๆทีมงานของผมก่อนที่จะโพสต์ทุกๆอย่างคือพอเราทราบเรื่องก่อนที่เราจะเคลื่อนไหวในทุกๆขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการโพสต์การชี้แจงอะไรก็ตามเรามีการโทรวนฟอร์มทีมของพี่บอลทุกออย่่่าาาางงครรับเพะววผมม เราควรจะแจ้งเขาได้ทราบก่อนที่เราจะโพลอะไรไ,ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเออไอ้ยอย่างจำคำที่แบบเขาพูดว่าไม่มีมารายาทเขารู้สึกยังไงอะไรนะครับไม่แบบมีมาด่าเราว่าไม่มีมารายาทหลายคนคอมเมนต์อย่างเงี้ยอืมก็เป<อ>็นอ่าเสียใจนะผมแบบเหมือนโดนไอเดีวยว่าที่อืมือมมนไอเดอยว่านิดนึงแต่ก็ไม่ความเข้าใจผิดๆๆครับไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจตเตี่ยอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องในการขอลิคสิทธิ์แล้วเงินตัวเราเองเราไม่เอาค่ะแล้วคือแบบไม่อา ไ,ไม,ไม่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 มีโอกาสได้คุยนะไม่มีโอกาสได้คุยแต่ว่า,แต,วาแต่ว่าเจอกันยินดีคุยได้ตลอดครับยังแบบพี่น้องเสมอก็รักรับถือกันเหมือนเดิมรับถือแน่นอนไอ้จริงๆพอมันมีดราม่าออกมาแนาะหลายหลายคนเอายงเรื่องอื่นๆมั่วซั่วไปหมดเลยมาแปะเรื่องอะไรบ้างเงเรื่องอะไรบ้างเวันนี้วันนี้ไม่เห็นไม่เห็นมันมีหลายอย่างบอกว่าเป็นไบค์แล้วเป็นไบค์แล้วอะไรอย่างนี้มาดีผมแบบใช่คือเขาเรียกว่าอะไรอะนั่นแหละผมเลยรู้สึกว่าผมเสียหายไปจริงจริงผมไม่อยากมาพูดเรื่องนี้เลย ไม่รู้สึกแบบโอเคจบไปแล้วแล้วก็มันมันไม่ได้มีใครผิดอะไรไม,มีความเข้าใจผิดแต่ว่าพอผมโดนบริษัทผมและตัวผมโดนด่าเสียหายเป็นร้อยข้อความเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องที่ผมจะไม่ได้พูดสิ่งนี้และข้อมูลที่ถูกต้องกับทางสังคมหรือหรือคนในวงการเพลงก็ตามว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมทำถูกต้องมา่ขั้นตอนแล้วจริงๆไปรู้สึกไงบ้างว่าหยิบจับทําอะไรก็ผิดไปหมดนะันหนือนสิแต่ผมว่าเขาเรื่องอะไรอ่ะผมว่าด้วยความที่ผมทําอะไรเยอะด้วยไหมครับผมทำทำ ทำงานหลายพาร์ททำธุรกิจหลายอย่างแล้วก็กาลังไปทําในฟิลใหม่ๆตลอดเป็นเรื่องใหม่เสมอผมไม่ได้มีโ no น้ตฮาวอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นได้ตลอดแล้วสิ่งที่ผมต้องทำก็คือใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วแก้ปัญหาไปทีละวันทีละวันเหนะื่อยไหมความเป็นไนะปนผมสนุกผมสนุกว่าเลยผมรู้สึกว่างานผมมันเติมเต็มชีวิตผมนะผมมีไฟแล้วก็ผมชาเลนชีวิตอะมันชาเลนชีวิตผมมากเลยผมมีความสุขมาก จริงๆถ้าเกิดมันมีคอมเมนต์ที่แรงออกมาเราเรามองไปถึงเรื่องการแบบตกองต้องดเนินคดีไหมสมมติแบบตอนน,อน,น,อน,นี้จริงๆเรื่องเนี้ยครับเป็นผมผมจะไม่ค่อยขุดสุดต,ตัวผมผมไม่ค่อยผมเห็นไม่เยอะแล้วครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของทีมมากกว่าที่เขาจะต้องประเมินว่าคอมเมนต์ไหนมันสร้างความเสียหายต่อตัวผมหรือว่าต่อตัวบริษัทที่เราต้องรักษาภาพลักษณ์ซึ่งดังน,นั้นก็อาจจะต้องมีการตออกลงเกิดขึ้นแต่ว่าอันนี้ให้ทีมเป็นคนพิจารณาแล้วเรื่องแต้มแต็ม เรียกว่าความรุนแรงขั้นไหนถึงจะบอกว่าต้องระวังเพรานั่นอยู่ที่ทีมนะผมก็ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทีมผมใช้เกณฑ์อะไรวะแต่ว่านี่เขาทำงานกันอยู่ที่แต่ว่าความไม่ได้แน่นใจข้อไหนที่แบบว่ารุนแรงไปไหมไม่เนียกว่าผมแล้วผมผมเจอผมจะเสียใจเวลาบอกว่าแบบบริษัทนี้ทำงานพลาดก็ไม่แปลกใจหรอกคือแบบผมผมก็ตั้งใจทำงานและทีมงานผมมืออาชีพทุกคนครับทีมงานผมทำงานถูกต้องทุกคนที่ผมนำมาคือคือคนที่ข้าวอร์ดในวงการจริงๆและผมรู้สึกว่าการที่ถูกพิมพ์แบบนี้หรือการที่ถูกสบมประมาทว่าพวกเราทำงานเหมืออาชีพ โดนเหยียบน้าว่ามผมเจ็บเหมือนแบบโดนเหมือนเหมือนลูกผมโดนด่าแบบเลี้ยงลูกนี่วะไงไงอ<ช>ะไรเงี้ยเจอปัญหาเยอะๆเลยมันมาโดนบางคนด้วยความเราเป็นคน,งงน<ช>ทำงานเยอะทำงานหลายอย่างผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีเหมือนมาถึงว่าคือผมว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันมีมีเรื่องดีเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยและในทุกๆวันมันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีแต่อยู่ที่เราจะาตาโฟก,กัสกับเรื่องอะไรเรื่องไม่ดีผมไม่ผมไม่ใช้อารมณ์กับมันผมแก้ให้เสร็จแก้ไม่ได้ช่างมันแต่ทุกวันผม เอาใจผมไปปลูกกับเรื่องดีๆและเรื่องที่ทำให้ชีวิตผมมีความสุขทีมงานกับคนรับค่าที่กำลังใจเราอย่างไรบอาดีครับทุกคนทุกคนเข้าใจครับทุกคนเข้าใจกันแล้วก็เรียกว่าไงผมรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกันมากแหละเรามีเป้าหมายตรงกันแล้วก็ทุกๆวันที่มาทํางานมันมันมันฟูลฟิลแล้วถ้าเราเป็นทีมฟุตบอลเราจะเป็นเราหรู้ผมหเราเป็นทีมฟุตบอลที่แบบเล่นกันสามัคคีใช่แล้วตอนนี้แฮปปี้ดีแฮปปี้ดีมากเพราะว่ามีเค้กเราช่องเยียวยาแฮปปี้แก็ แฮปปี้ทุกเรื่องเลยครับรู้สึกว่าเออเออเป็นเป็นอีกช่วงเวลาดีๆช่วงหนึ่งของชีวิตเลยหนังหนังที่ตอนนี้หนังที่เพิ่งออนแอร์ไปก็กระแสตอนรับปีนะครับจเจอซอแครครับก็อันนั้นเป็นีกเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าต่อให้เรื่องในช่วงนี้ผมเจอเรื่องเล่นหนังหนังอะไรเงี้ยแต่ว่าหนังน้อยหนังที่ผมเล่นมันเอาวิจารณ์ดีรีวิวดีผมเอาไปผมไปดูเองแฮปปี้แฟนๆไปดูชื่นชอบเลยเงี้ยผมเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ชิวเอออาทิตย์นี้ผมมีความสุขมากและเค้กรสชอบอร่อยไหมครับอ,อ,อร่อยมากครรับจิง อบสูตรเดิมกว่าไม่บอกคนไม่ได้บอกไม่บอกคนนั้นบอกบอกบอกแต่ว่าแต่ว่าถ้าลูกค้าถ้าเหนียวชอบสูตรใหม่กว่าก็ยินดีครัแต่แค่ชอบอร่อยมากครับแค้กอื่นก็อร่อยนะครับไปดูหนุนกันได้ครับมเป็นแค่ว่าพี่ายไม่ใช่ไดเอทหรอเป็นไดเอทหรอไม่โม้ยหรอครับกินวันละซ้ำครับต้องกินทุกวันไนะฮะกินทุกวันกินวันละอยากอยากกินแต่ผมกินได้วันละซ้ำกินเยอะไปนะแล้วก็เปิดเป็นร้านสโตแล้วนะยินดีครับ ใชครับเจอกระต่ายไปที่หนึ่งใช่ใช่เห็นอยู่ก็ไปไปอุ่นนุนแกเยอะครับเห็นแบบว่าเขาก็ตั้งใจอะไรยกหูยกแตงพูดอะไรเงี้ยเขาเขาเป็นจริงจังกับแบรนด์นี้เหมือนกันเขาก็รักแบรนด์นี่กลัวอ้วนไหมครับกลัวกลัวครับกลัวครับเดือนหน้าเดี๋ยวมีเดือนหน้าเดี๋ยวแบบต้องโชว์หน้าหนังบางสายเอ่อเฮ้ยแสดงว่ามีโปรเจกต์ใหม่แล้วล่ารื่องล่เรืท่านบอกแล้วนะตลอดเวลาโอเคขอบคุณขอบคุณครับ